สวัสดีจ้า วันนี้ว่าเช้าวันอังคารที่ 3 สิงหา วันนี้ก็คืออยู่บ้านกันเนาะ ส่วนมากก็กักตัวที่เมืองไทย มาดามก็กักตัวเพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนไม่ดี ก็เลยนี่ แต่เมื่อวานนี้ก็แวบเข้าป่าอยู่ หาเห็ดจนเพลินปีนเขาเหนื่อยมาก เช้ามาก็เลยรู้สึกว่าขาจะเหนื่อยล้า แล้วก็ไอ้นี่ตื่นเช้ามาก็นี่เลยจ้ะกาแฟดำ วันนี้ก็ฝนตก ตกได้ตกดีอีหลีพี่น้อง ตกโพดโพบักโมบักแตง เมื่อคืนเนี่ยมันเมื่อยก่อนเลิกงาน 4 ทุ่มมาทำความสะอาดเห็ด มื้อนี้ก็เลยตื่นมาทำความสะอาดเห็ดอีก เห็ดงามหลายพี่น้องเมื่อวานเนี่ย หาจนเพลิน เก็บบ่ถึง 2 ชั่วโมง เต็มกะตาพี่น้อง หิ้วขาลากขาลีลงเขามา <laughs> เมื่อยหลาย หนักเห็ดก็หนัก ย่างปีนเขาแล้วก็ลงมาอีกก็เลยนี่ โอ้ย บ่ไหว แต่ว่าก็ม่วน เพราะมันมีให้เก็บนี่มันเพลินอีหลีเด้พี่น้อง ความมักไผมักมันเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่าเราเพลิดเพลินในการเก็บเห็ดเดินไปเรื่อยๆ ดูนาฬิกา ป๊า ได้ 19,000 เลยเด้ แถมปีนเขาอีกด้วย รีดไขมันออกไปได้ 700 แคลอรี่ค่ะ เขาแสดงความยินดี เพราะตั้งเป้าไว้ว่าวันละ 500 เมื่อวานนี้ได้ไป 700 กว่า ภูมิใจหลาย วันนี้ก็ยังดูอยู่ ถ้าฝนไม่ตกก็จะไป แต่ว่ามันก็ 10 โมงแล้วก็อาจจะไม่ไป วันนี้พักเพราะว่ารู้สึกว่าขาเรามันจะเหนื่อยล้ามาก มันก็ไม่ไหวเนาะ คนเฮาอย่าไปหักโหมหลาย การออกกำลังกายเขาก็ให้มีวันพักกล้ามเนื้อด้วย ก็เลยนี่ แล้วฝนก็ตกด้วย วันนี้ก็เลยกาแฟดำไป ทำความสะอาดเห็ดเพิ่งเสร็จ อยากจะพูดถึงฝากบอกพี่น้องทุกคนว่า ช่วงนี้โควิดเมืองไทยมันก็ระบาดเนาะ ก็ขอให้คนเราซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แล้วก็ต่อคนอื่น ไปในภาวะสุ่มเสี่ยง หรือว่ามาจากกรุงเทพฯ ก็ให้กักตัวอยู่บ้าน ดูแลสุขภาพตัวเอง และเว้นระยะห่างจากคนอื่น แล้วก็เรากักตัวอยู่บ้าน ติดคุกอยู่บ้าน บ่คือติดคุกหลวงกินข้าวแดงดอก อดเอา 14 มื้อ จั่งใดกันนี่ แล้วก็ดูแลสุขภาพ ล้างมือล้างไม้ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี อยู่แดงมีฮี อยู่ดีมีแฮง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนอย่าได้เจ็บได้ไข้เด้อจ้ะ มาดามก็จะ วันนี้ก็จะแพ็คเห็ดไป เพราะว่าล้างเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ไอ้นี่เหนื่อย ก็แล้วก็จะไปทำกับข้าวให้คุณสามี แล้วก็ถ้ามีแรงหน่อยหนึ่งอาจจะแวบไปฟิตเนส มาดูก่อน คือขี้คร้านกันละ ก็เลยไอ้นี่ เอา วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนไปอีกวันหนึ่ง เพราะว่าวันนี้ไม่มีเวลาทำอะไรเลย ก็อยู่บ้าน โอเค ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีทุกคน ฮักทุกผู้ทุกคนจ้ะ ขอให้ห่างไกลจากโรคโควิด ส่วน วันนี้ก็เป็นวันอังคารเริ่มทำงานขอให้ทุกคน มีพลังอันสดชื่น แล้วก็แข็งแรงต่อสู้กับโรคภัย แล้วก็ต่อสู้กับหนี้ก้อนโตๆที่ทุกคนมี สุขภาพแข็งแรง หาเงินทองได้เยอะๆ แล้วก็ใช้หนี้ไปต่อไป คนเราพลังปลดหนี้จ้ะ โอเค bye bye.